ใช้โทรศัพท์พ่อ เอาขึ้นมารถ เป็นหยังจังสิเว้าเอา บ่เอาขี้ดินทรายมากอง ปักลงบ่ โอ้ ได้อยู่ เออ นั่นละ เอาขี้ดินมาหุ้มเอา มันแข็ง ธูปเก้าดอก จุดธูปเทียน บูชาเจ้าที่เจ้าทาง
แม่ย่านาง
อ๋อ แม่ย่านาง อ๋อ อันนี้แม่ย่านางเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะทุกคน เฮาบูชา เอารถมาเข้าบ้านใหม่ เอารถเข้ามาบ้านใหม่นะคะ รถเราคันใหม่นะคะ วันนี้
นะโมสามจบ นะโม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินนัง
สุทินนัง
วัตถุทานัง
วัตถุทานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง โหตุ
ทุติยัมปิสุทินนัง
ทุติยัมปิ สุทินนัง
วัตถุทานัง
วัตถุทานังอาสวะ
อาสวะ ขยาวหัง
ขยาวหัง โหตุ
ตติยัมสุทินนัง
ตติยัมปิ สุทินนัง
วัตถุทานัง
วัตถุทานัง
อาสวะขยาวหัง โหตุ
โหตุ
สาธุ
สาธุ
แม่ย่านาง ขอให้มาอยู่นำปกปักรักษา ให้ติดตามรถที่เฮาออกมาใหม่ ขอให้อย่าให้มีภยันอันตราย ให้ทำมาค้าขึ้น ให้ร่ำให้รวย ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา
เลขทะเบียนรถ
ผู้ไปผู้มาผู้ขับ
เลขทะเบียนรถให้เบิ่งแยง 834080 กาฬสินธุ์ ไทยแลนด์
ผู้ไปผู้มาผู้ขับผู้หยังก็อย่าให้มีอันตราย ให้มีความปลอดภัยในการไปการมา แม่ย่านางรถขอให้ร่ำให้รวย ขอให้บอกต่อกันไปให้แม่ย่านางที่
เบิ่งแยง
ซอยกันเบิ่งแยง ซอยปักรักษา
ปกปักรักษา
รถคันนี้และรถทุกๆคันที่เดินในเส้นทาง สาธุ
และรถทุกคัน สาธุ เฮามีรถสองคันสิมาอยู่ในบ้านหลังนี้ ให้แม่ย่านางเบิ่งแยงเด้อ เบิ่งแยงไปนำกันเด้อ รถสองคันนะคะ
ตั้งผู้ปกปักรักษาสถานีที่แห่งนี้ พร้อมกับทั้งแม่ย่านาง ให้มื้อนี้ลูกหลานได้เอารถคันใหม่เข้ามาได้อยู่ในที่พึ่งพาของเจ้าที่เจ้าฐาน มื้อนี้ก็เลยนำยานำเหล้ายา น้ำ ขันดอกไม้ มาเทิงบูชาแม่ย่านาง และคารวะเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้ปกปักรักษา ซอยคุ้มครองรถของลูกของหลาน อย่าให้มีภยันอันตราย ซึ่งผู้ใดขับผู้ใดขึ้นก็ขอให้ร่ำให้รวย ให้ได้โชคให้ได้หมาน สาธุ
สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเบิ่งเด้อ ทะเบียนรถ 834080 กาฬสินธุ์ ให้เจ้าที่เจ้าทางนำทุกเส้นทางเด้อ เบิ่งแยงรถมาจอดตรงนี้สองคันก็ให้เบิ่งให้แยงทุกคันเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง มื้อนี้ลูกหลานเอามากราบมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางเด้อ เบิ่งแยงเด้อ อันนี้รถเฮาเข้ามาบ้านใหม่ มาปกปักรักษาซอยกัน เพื่อที่จะหาเงินหาทองให้เข้าที่เข้าทางเข้าบ้านสวนจำปาสารเด้อ
เดินทางไปนำรถนำเรือ
แม่ย่านางต้องขึ้นคุ้มครองรถเรือเฮาตลอดทุกเส้นทางเด้อ รถทุกคัน แม่ย่านางซอยเบิ่งซอยแยงเด้อ อันนี้คือบ้านสวนจำปาสารเอารถเข้ามาใหม่ ให้เจ้าที่เจ้าทาง แม่ย่านางเบิ่งแยงเด้อ สาธุ สาธุ ยังอีกบ่บัดนี้ ขึ้นทางเทิงบ่บัดนี้
บ่แล้ว
เอาพวงมาลัยเด้
ฮะ
พวงมาลัยต่างหากบ่ บ่เป็นหยังบ่
โอ้ พวงมาลัย ฮะ เอาบัดนี้
พวงมาลัยเอาขึ้นรถบ่
โอ้ ลืม บัดนี้มาลัยนี่สิมอบให้แม่ย่านางอยู่กับคู่รถ
อ๋อ ตัว เออ อ่ะ
นั่นยามใดก็สิ
โอ้ย ก็อยู่ในเขตเดียวกันอยู่ดอกค่ะ
โดนคันเก่าก็สิได้เปลี่ยนถ่าย
โอเคจ้ะ เอาพวงมาลัยขึ้น
ก็มีตลอดไป
จ้ะ แม่ย่านางขึ้นของพวงมาลัย มื้อนี้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้แม่ย่านางให้ขึ้นมาปกปักรักษารถเฮาพี่น้อง เอาพวงมาลัยขึ้นคล้องพวงรถนะคะ ให้เพิ่นไปนำรถ ให้เพิ่นคุ้มครองรถเฮา ให้ได้ร่ำได้รวยทุกเส้นทางเด้อ หาเงินหมานๆ เด้อ แม่ย่านางเอ้ย มื้อนี้เฮาเฮ็ดกันเองค่ะทุกคนนะคะ มันอยู่นำจิตนำใจเนาะ ก็เลยคิดว่าเฮาขึ้นมาบอกแม่ย่านางให้มาปกปักรักษารถเฮาทุกคัน รถเฮามีสองคัน แล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทาง รถเฮาสิมาจอดตรงนี้ ให้เพิ่นเบิ่งแยงรถพ่วงสองคันของเฮาที่จะอยู่ในตรงนี้ ให้ดูแลรักษา ไปไสมาไสให้รับความปลอดภัย หาเงินก็ให้มันหมาน ให้ร่ำๆ รวยๆ เป็นความเชื่อนะคะ ทุกคนนะ ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ นี่แหละคือสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดนะคะ รถเข้าบ้านใหม่เฮากะยกขันห้า ยก จุดดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เอามาบอกเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ให้เพิ่นเบิ่งแยงซอยกัน เว้าง่ายๆ เนาะ อันนี้ก็คือบ้านสวนจำปาสารเอารถพ่วงเข้าบ้านใหม่นะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ นะคะ